เพื่อนๆทราบไหมว่าตอนนี้สหรัฐนั้นจัดกัมพูชาให้อยู่ใน Tier สาม เนื่องจากว่ามีปัญหาเรื่องการค้ามนุษย์ และก็เป็นศูนย์สแกมเมอร์ เดี๋ยวไปดูรายละเอียด ของร้านมายองที่ทำวิเคราะห์ตัวนี้ไว้ครับ
สหรัฐจัดกัมพูชาอยู่ใน Tier สาม ไม่แก้ปัญหาค้ามนุษย์และศูนย์สแกมเมอร์ ข่าวสารและบทวิเคราะห์ของร้านมายองมีประโยชน์กับเพื่อนๆ อย่าลืมช่วยกันกดติดตาม กดไลค์และแชร์ ให้กับร้านมายองเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆต่อไปนะ และถ้าหากสนใจสินค้าของร้านมายอง สามารถเข้าไปชมและสนับสนุนพวกเราได้ ที่หน้าโปรไฟล์ของร้านมายองเลยนะ การสนับสนุนของคุณคือกำลังใจสำคัญที่จะทำให้ร้านมายอง มีพลังในการนำข่าวสารที่น่าสนใจ มานำเสนอในรายการต่อไป กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐได้เผยแพร่รายงานสถานการณ์การค้ามนุษย์ประจำปี สองพันยี่สิบห้า Trafficking in People Report โดยได้จัดให้ประเทศกัมพูชาอยู่ในระดับ Tier สาม Tier สาม ซึ่งเป็นระดับที่ต่ำที่สุด การจัดอันดับนี้สะท้อนว่ารัฐบาลกัมพูชาไม่สามารถปฏิบัติตามมาตรฐานขั้นต่ำในการแก้ปัญหาการค้ามนุษย์ ตามกฎหมายของสหรัฐ และไม่ได้แสดงความพยายามอย่างมีนัยสำคัญในการแก้ไขปัญหาดังกล่าว ถูกใจ กดไลค์แชร์เลยนะ หัวใจ ไหว้พระ ปัญหาหลักศูนย์หลอกลวงออนไลน์และการพัวพันของเจ้าหน้าที่รัฐ รายงานของสหรัฐชี้ให้เห็นถึงปัญหาหลัก สาม ด้าน ที่ทำให้กัมพูชาถูกจัดอยู่ในระดับต่ำสุด หนึ่ง. การแพร่กระจายของศูนย์หลอกลวงออนไลน์ Scam Center ขบวนการค้ามนุษย์และการบังคับใช้แรงงานในศูนย์หลอกลวงออนไลน์ ยังคงแพร่กระจายอย่างหนักในกัมพูชา โดยเหยื่อถูกล่อลวงและบังคับใช้แรงงานภายใต้ความรุนแรง ตามรายงานก่อนหน้านี้ที่มีชาวญี่ปุ่นถูกหลอก สอง. การพัวพันของเจ้าหน้าที่ระดับสูง มีข้อมูลระบุว่าบุคลากรระดับสูงของรัฐบาลกัมพูชาบางส่วน มีส่วนเกี่ยวข้องดูได้รับผลประโยชน์จากกิจกรรมการค้ามนุษย์ และศูนย์หลอกลวงออนไลน์เหล่านี้ ซึ่งเป็นอุปสรรคสำคัญในการแก้ไขปัญหา สาม. การขัดขวางการสอบสวนมีการข่มขู่พยานและผู้เสียหาย ตลอดจนมีการขัดขวางการสอบสวนและการดำเนินคดีต่อผู้กระทำผิด ทำให้กระบวนการยุติธรรมไม่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผลกระทบที่กัมพูชาต้องเผชิญ การถูกจัดให้อยู่ใน Tier สามส่งผลกระทบต่อกัมพูชาอย่างมีนัยสำคัญ โดยประเทศอาจต้องเผชิญกับผลกระทบทางการทูต และที่สำคัญคือการจำกัดความช่วยเหลือจากสหรัฐในรูปแบบต่างๆ ยกเว้นความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม และความช่วยเหลือที่มุ่งเป้าไปที่การต่อต้านการค้ามนุษย์โดยตรงเท่านั้น การลดระดับครั้งนี้จึงเป็นแรงกดดันจากนานาชาติที่ชัดเจนที่สุดต่อรัฐบาลกัมพูชา ให้เร่งดำเนินการอย่างจริงจัง และโปร่งใสในการจัดการกับอาชญากรรมข้ามชาติ ที่ส่งผลกระทบทั้งภูมิภาคและพลเมืองโลก และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่ร้านมายองนำมาวิเคราะห์ และเล่าให้ฟังกันในวันนี้สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดี